บายด้วย
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนวันนี้นั่งก็จะไปปลูกมันเทศกันค่ะ ถามว่ามันเทศพันธุ์ไหนนั่งก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ที่รู้คือสีเป็นสีเหมือนแครอทค่ะ เพราะว่าขอมาจากลุงเนาะลุงบอกว่าลองปลูกดู เพราะว่าราคามันสำปะหลังลงก็ลองหาทำอย่างอื่นด้วยที่มันได้ตังค์นางก็เลยทำตามค่ะอันไหนที่เราได้เงินเราก็จะทำค่ะ การเกษตรอะเนาะทำอะไรก็ต้องหวังผลผลิตเดี๋ยวหวังเงินเดือนก็คงเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีไงแกเอ้ยอันนี้ก็คุ้นนะคะวันนี้ไม่มีตาอ่าไม่มีป้าไม่มียายมาช่วยปลูกเนาะเพราะว่าแกไปทำธุระค่ะคนงานไม่มานะคะ ก็เลยต้องปลูกสามสี่คนพ่อแม่ลูกประมาณนี้แหละค่ะนี่เนาะส่วนแม่นะคะให้เขามาค่ะ อันนี้ก็เป็นรากก็เริ่มออกแล้วนะคะ พี่ๆทุกคนก็ต้องรีบปลูกจ้าวันนี้ก็น่าจะปลูกเสร็จค่ะพอที่นี่นะคะก็นี่ค่ะ ประมาณห้าไร่เนาะที่ลองปลูกค่ะไม่เยอะเลยไม่เยอะจริงๆนะแม่แม่ก็บอกว่าปลูกด้วยวัดดีด้วยโอ้ไหวได้ก็เลยกวนตามสเต็ปแม่ค่ะปลูกไปดาหัวเราะไปดาขำกันทั้งแปงทั้งลั่นทุ่งไปเลยจ้านี่ค่ะ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งเม่นว่าปลูกนานี่จะมีหัวนี่เขาปลูกกันแบบนี้นี่อันนี้นางบอกตรงๆเลยนะคะ ว่านางก็เป็นมือใหม่หัดปลูกค่ะ อันนี้เป็นมันเทศที่นางปลูกครั้งแรกเลยจ้านางก็ไม่รู้ค่ะ แต่ที่แน่ๆนางถามมาก็คือว่าอ่าจะได้เก็บผลผลิตประมาณสามเดือนกว่าๆค่ะ ประมาณร้อยวันเนาะใส่ปุ๋ยสี่ครั้งค่ะ รอบหนึ่งคือใส่สูตรเสมอ รอบสองก็ใส่สูตรเสมอ รอบสามใส่แปดยี่สี่ยี่สี่ค่ะ รอบสุดท้ายคือศูนย์ศูนย์หกศูนย์ค่ะ แต่ประมาณช่วงหลังจากที่ปลูกสอง สาม สี่วันแรกนี่ก็คือเร่งรากจ้าเพื่อให้รากออกเยอะๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกในการปลูกเนาะนั่นก็ไม่ได้รู้นะคะ ส่วนพี่ๆคนไหนที่เขาทำอยู่แล้วนะคะ แนะนำนางได้เด้อนางก็อยากทำให้จนปลดหนี้ได้เลย แต่บางทีการทำอันนี้บางสิ่งบางอย่างเราทำอันนี้ปุ๊บเราได้เงิน แต่ว่าเราก็ต้องไปหมุนอันที่ไม่ได้เงิน คือสมมติว่าเราทำเขาเขาไม่ค่อยได้ราคา เราก็ต้องเอาไปหมุนเวียนดังนั่นนะคะ จนปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นหนี้ค่ะ ไม่ได้รวยนะคะ รวยหนี้ค่ะเออนี่ค่ะ พอหลังจากพอเดินน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็มาช่วยปลูกค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราก็ทำกันแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ พอให้มันถึงจะไม่มีเงินเดือน แต่ก็อยู่กับครอบครัวก็มีความสุขแล้วจ้า ก็รอหวังราคานี่แหละค่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไงก็ดูต่อไปค่ะ ชาวเกษตรเราตีราคาไม่ได้ค่ะทำได้แค่ว่าทำตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย